สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อากาศร้อนจ้าเพื่อนๆจ้าพาเพื่อนๆมาปลูกผัก พาเพื่อนๆมาปลูกผักจ้ะ วันนี้ฟ้าจาก็จะมาแยกกะเพราเนาะ ปลูกผัก ปลูกผักในต่างแดนนะคะทุกๆเพื่อนๆเอาไว้กินเนาะ วันนี้หยุดไม่ได้ทำงานนะคะ ก็เลย ก็เลยมาแยกผักนะ อันนี้อันนี้ใบเบี้ยแมงลักนะทุกคน แต่ว่า เอออันนั้นนกนกขึ้นมาเขี่ยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เอาที่เราเอาที่เหลือเนาะ ไอ้ที่นกเขี่ยตายไปแล้วก็ตายโอ้ยวันนี้ร้อนมากนะเพื่อนๆจ๋าร้อนสุดๆนะสามสิบฝ่าองศานะดูอากาศ เดี๋ยวทุกคนถามว่าเอ๊ะทำไมร้อนๆอย่างนี้มาแยกผักนะคะ แยกแล้วไม่เป็นอะไรนะเพื่อนๆเดี๋ยวฟ้าจะเอาไปไว้ในร่มเนาะเอาไปไว้ในร่มเพราะว่าเดี๋ยวฟ้าจะทำงานนะคะ ทุกคนแล้วก็จะไม่มีเวลาเนาะโอ้เดี๋ยวหามีด หามีดเจาะหลุม เพราะว่าอยู่เมืองนอกนะคะ ต้องรีบปลูกนะคะ ตอนตอนเอ่อตอนที่เขาตอนที่เขาแดดนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราปลูกตอนที่เขาไม่มีแดดนะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าฝนจะตกนะคะ อากาศก็จะลดลงไปอีกเนาะ ก็จะทำให้เราอะผักไม่โตนะคะ ผักไม่งามเนาะ ก็เลยต้องตอนนี้มีแดดต้องรีบปลูกไว้ก่อน พอสองสามวันพอเขาติดรากปุ๊บ พอเขาติดราก รากเขาติดแล้วนะ เขาก็จะได้รับแสงแดดนะคะ มาดูกันนะว่าปีนี้จะได้กินหรือเปล่านะ ใบกะเพรา ต้นกะเพรา ต้นกะเพรานี่ก็เป็นอะไรที่ปลูกยากมากนะคะเพื่อนๆ ต้นเล็กๆน้อยๆนี่ปลูกไปก่อน เป็นอะไรที่ปลูกยากมากนะคะกะเพราเนี่ยโอ้ยฟ้าก็ไม่มีกระถางจะปลูกแล้วเนาะ มีกระถางอันนี้อีกกระถางหนึ่งเก็บ เก็บเล็ก มีกระถางอะไรก็เก็บเก็บมาปลูกเนาะ กระป๋องโยเกิร์ตฟ้าก็เอามาใช้นะคะ ทุกคนค่ะ กล่องโฟมแบบนี้ก็มีประโยชน์นะ นี่เสร็จแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ เสร็จแบบนี้นะฟ้าก็จะเอาไปตั้งในร่มนะคะรดน้ำแล้วก็ตั้งในร่มนะเพื่อนๆ โอ้เสียดายมากกะเพราเอ้ยไม่ใช่กะเพราค่ะโหเอ้ยใบมังลักฟ้า โดนอันนั้น โดนโดนนกคุยจ้าเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นเบี้ยแมงลักเหมือนกันนะคะอันนั้นก็ใช่นะคะเพื่อนๆเนี่ยอันนี้ก็ใช่นะกำลังติดเพราะว่าที่เยอรมันนะเพิ่งจะร้อนเนาะมันไม่ได้ร้อน อันนี้พริกนะพริกออกออกลูกแล้วจ้ะ ออกลูกแล้ว ก็จะเป็นตะไคร้นะคะวันปีนี้ฟ้าก็ปลูกตะไคร้แค่สองกระถางเนาะ เนี่ยผักสลัด อันนู้นก็สลัดนะคะทุกคนงามงามนะสลัดตรงนั้นค่ะ นู่นนะเบี้ยสลัดนะใครอยากได้มาเอาเด้อทุกคนจ้า นู่น อันนั้นก็เป็นใบตั้งโอนะที่บ้านเราก็เรียกใบตั้งโอเนาะพริก พริกสองสามต้นก็ออกละ ออกดอกแล้วนี่ แตงกวาฟ้าก็โตแล้วนะคะออกดอกแล้วเนี่ย เพราะว่าฟ้าเพิ่งจะลงไปประมาณสัก สี่ห้าอาทิตย์เนี่ยเนาะหลังจากที่กลับมาจากเมืองไทยนะมะเขือเทศมะเขือเทศออกลูกแล้วค่ะเพื่อนๆนู่นน่ะ ออกลูกแล้ว อันนี้ก็เป็นผักสลัดนะที่ฟ้าแยกออกมาเนาะนี่ก็โตแล้ว แดดอาจจะส่องหน่อยนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ เอากระป๋อง เอากระป๋องมาเจาะงี้แล้วก็แขวนกับลูกกรงเนาะเพราะว่า เพราะว่าที่ที่ฟ้ามันน้อยนะไม่ได้ที่ไม่ได้มีเยอะเนาะทุกคนก็เลยดัดแปลงนะคะเพื่อนๆเนี่ยนี่ก็มาอวดสวนผักนะคะ เดี๋ยวฟ้าก็เสียดายนะคะเพื่อนๆเนี่ย เสียดายที่นกมาเขี่ยเนี่ยเห็นไหมนกเนี่ยที่ร้องอยู่เนี่ยเนี่ยชอบมาชอบมาเขี่ยนะเพราะเวลาเราไปทำงานเนาะเราไม่ได้มีเวลา ไม่มีเวลาขึ้นมาดูเนาะ ตายไปหลายต้นเลยแต่ว่าก็ยังอยู่อีกเยอะก็ก็ยังแยกได้อีกเยอะอยู่เนาะเพื่อนๆนี่ถ้าใครอยู่ ถ้าใครอยู่แฟรงก์เฟิร์ตนะอยากได้ก็ทักมาเด้อเพื่อนๆจ๋าเนี่ย เบี้ยแมงลักเบี้ยเมล็ดแมงลัก มันจะขึ้นช้านะเพื่อนๆเพราะว่าเราอ่ะปลูกช้าเราปลูกช้าเพราะว่าอะไรเพราะว่า เราไม่มีเราไม่มีบ้านเนาะเราไม่มีบ้านอุ่นๆนะถ้าทุกคนที่เขามีบ้านบ้านกระจกนะ ป่านนี้เขาโตเขาโตมากแล้วเขาโตขนาดนี้เขากินได้แล้วแต่เราเนี่ยยัง ยังยังน้อยๆอยู่แต่ยังมีเวลาอีกสองสามเดือนนะเรายังพอได้เก็บนะเก็บเอาไปแช่ช่องฟิตไว้กินตอนเอ่อ ตอนหน้าหนาวเนาะทุกคนนี่หายากนะคะใบมังลักใบมังลักที่เยอรมันหายากเดี๋ยวฟ้าก็จะแล้วฟ้าก็จะเอาเอออันนี้ เอาอันนี้ที่เหลือใส่กระถาง ใส่กระถางใส่กระถางที่เหลือนี่ คะน้าฟ้าก็ไม่มีที่ไม่มีกระถางจะใส่ค่ะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าฟ้าน่ะกลับบ้านนะกลับบ้านไปไปไปเมืองไทยเนาะไปเมืองไทยไปเออไปดูไปดูบ้านที่ปลูกไว้เนาะทุกคนก็เลย ไม่ ไม่ได้มีเวลา ไม่ได้มีเวลากลับมาก็ทำงานทำงานทำงานก็มีวันนี้เนี่ยที่หยุดที่ถ่ายคลิปให้เพื่อนดูฟ้าไม่ได้ถ่ายคลิปมาหลายหลายเดือนแล้วค่ะทุกคนเพราะงานก็เยอะ แตงไทยนั่นเอ้ยไม่ใช่แตงไทยแตงแตงแตงกวาที่เอามาจากเมืองไทยนะเพื่อนๆเห็นไหมนั่นน่ะ เนี่ยนะ เขาก็ขึ้นเหมือนกันนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมเขาก็ขึ้นเหมือนกันนะทุกคนเพาะไว้สองเม็ดก็ขึ้นสองเม็ดนะแต่ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าเพราะว่าปีที่แล้วก็ได้กินนิดหน่อยนะก็พอดี ก็หนาวพอดีเลยนะเพื่อนๆพริกนี่ออกแล้ว พริกแต่พริกตัวนี้นะฟ้าซื้อมาจากเออ ซุปซุปเอ่อร้านร้านร้านที่เยอรมันนะร้านเยอรมันเขาเพาะขายเนาะ เนี่ยก็คิดว่าคงจะเป็นพริกไทยนะเพื่อนๆเนี่ยรูปหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เขาจะมีขายนะเพื่อนๆเขาจะมีขายเนาะ ก็มีเพื่อนๆ เอฟ ซี หรือน้องๆนะคะทุกคนที่อยู่เมืองไทยนะคะเดี๋ยวปรับกล้องแป๊บหนึ่ง ถามว่าอ้าวอยู่เมืองนอกปลูกผักได้เหรอ มีดินเหรอมีค่ะเพื่อนๆนี่นะคะดินก็จะขายเป็นถุงๆอย่างนี้นะนี่เป็นถุงๆแบบนี้แหละค่ะเนี่ย แค่ เนี่ยค่ะก็มาทำความเข้าใจให้เพื่อนๆนะคะว่า เอ่ออยู่เมืองนอกปลูกผักได้ทำไมเอ่อทำไมมีดินอะไรประมาณนี้ก็จะมีดินขายเป็นถุงๆนะแล้วก็จะเป็นนี่ค่ะ ถุงๆอย่างนี้เนาะ ปลูกผักงามมากเลยนะคะทุกคนแบบเนี้ย ไม่ต้องได้ใช้ปุ๋ยเยอะนะจ๊ะ เนี่ยค่ะปลูกผัก ฟ้าก็ไปซื้อมานะไปซื้อมาใกล้ๆข้างๆซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ข้างๆบ้านนี่ก็มีนะคะทุกคนก็ไปทุบมาทีละถุงละถุงแล้วเราก็มาปลูก มีเวลาเราก็ปลูกไปนะคะเพื่อนๆนั่นแหละ ปลูกเสร็จใหม่ๆใช้หัวฉีดก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่า ถ้ารถกระทะกระทะกระแทกเขาแรงเนาะเดี๋ยวเขาจะอันนั้น เดี๋ยวรากเขาจะช้ำเนาะรดอย่างนี้ไปก่อน รดเสร็จแล้วก็จะเอาไปไว้ในร่มตรงโน้นนะคะ เขาก็จะได้ ไม่ตายแดดนะคะเพราะวันนี้แดดแรงมาก จะขึ้นมาปลูกตอนเย็นๆก็กลัวตอนเย็นๆไม่มีเวลานะพรุ่งนี้ก็ต้องทำงานเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะขึ้นมารดน้ำอีกรอบหนึ่ง สองวันเขาก็จะติดแล้วนะคะเพื่อนๆ พอสองวันเขาติดฟ้าก็จะเอาออกไปตากแดดจ้า นี่ แค่นี้ก็เป็นอันใช้ได้นะคะเพื่อนๆ โอเค ก็ ไปไว้ในร่มจ้าคน นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นร่มลำลีลำไรเนาะ ร่ม เขาก็จะไม่เจอแดดเยอะนะคะ เขาก็จะไม่เจอแดดเยอะเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะสัก สองสามวันแล้วค่อยเอาออกตากแดดนะ สลัดฟ้ากระถางนี้ก็งามงามนะเพื่อนๆนี่ปลูกได้กินอยู่นะคะอยู่เมืองนอกเนาะปลูกผักปลอดสารพิษเนาะเอาไว้กินเอง เนี่ยก็งามอยู่นะคะเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยดูเถอะ พอได้กินอยู่อันนี้ไม่รู้ต้นอะไรเหมือนต้นเอ่ออันนั้นบ้านเราเลย มันผักกวางตุ้งเลยนะคะแต่ไม่ใช่นะคะเพื่อนๆ